เจ้าของเพลงเคินเพลงมาหอดปั๊บเขาก็เปิดเพลงให้เลย ซอกคุณจืดวะ น้องตีบบ่าวน้อยน้องอลิตา กินตามต่อมันนี่แกง่วงบ่าวสุก น้องอัน ตากสีพบทีมงานคืนนี้เนาะ มาแกง่วงแกง่วงเพิ่นว่า มาไล่เบี้ยออกก่อน บรรยากาศทหารก็โอ้คนละหลายเลยพี่น้องเอ้ย
อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
บดี มื้อที่สองของการอยู่ปากเซ่จะได้มันเจ้าของวันเกิดสิพาไปไสนี่
ไป นำเขาอลิตา
เขาไปกินตำส้มบ่
กับเขาบ่าวชุกบ่าวน้อย
บ่สุกบ่น้อยกันน้องอันเนาะสาวตีบ
ก่อนอื่นหมดนี่เอาเสื้อไปซักก่อน
มันบ่ออกวะแซ่ ถึงซักคืนนี่
ถืออันต้มยำกุ้ง
โอ้ต้มยำกุ้งเฮ็ดเสือจังเลย
โตเป็นมาละ
มาละโอ้จัดขนาดนี้
สบายดีเด้อสบายดีทุกคน
นี่ก็บรรยากาศกับฝนฟ้อยอยู่ในปากเซก็ได้
ฝนอะไร
ช่วงนี้พายุเข้า
มือได้เจ้าสิกลับ
วันอาทิตย์ตอนแรงวันอาทิตย์
มื้อนี้วันหยัง
วันศุกร์
สู้
ยังหลายอยู่ยังอีก2มื้อ
ออกไปหน้าบดอนบ่
มื้อใด ก็ว่า มื้ออื่นวะ
บัดมีเวลาแต่มื้ออื่นเนาะ
มีแต่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็เมื่อแหละ เสาร์อาทิตย์นี่ น้องสายโย
สบายดีเด้อ
สายโยก็อยู่ผู้เดียวโซนี่แฟนก็ไปกินดองเนาะ
เป็นเมื่อบานเนาะเขาบ่ได้เมื่อนำบ่ค่อยสบายแน่
แฟนเมื่อวาน
ก็เลยบ่ได้เมื่อนำเพิ่น มื้ออื่นเพิ่นก็มาแล้ว เมื่อแต่เพิ่นเมื่อมื้อวานนี่
เอา โอ้เมื่อวานนี่ อันนั้น
เมื่อวาน
เพิ่นสิ
ดองมื้อนี้
ดองมื้อนี้เพิ่นสิไปอันนั้นน่ะ
แม่
งานบ่สุกร์นี่จะได้เฮือน
ฮะ
มีงานบ่บ้านบ่ดอนหน้าบ่ดอน
หน้าบ่ดอนจักได้ได้ยิน จักมีงานหยังบ่ฮู้คือกันเลย มื้ออื่นจักเพิ่นสิมาตอนจักโมง
นั่นแหละคันว่านี่ คันเพิ่นมาเสาร์อาทิตย์ก็สิทัน ออกมา ตอนแลง ไป
ไปใช้นี่ไปกินตำ
กินตามที่อะไรออกคืนนี้เขาไล่เลย
เมื่อคืนนี่
มลพิ ษเขาไล่แล้วเอาออกก่อน
ว่าสิบ่ไปใช่แล้วนะ แปลก
โอ้มัน
ๆกระเทินว่าโอ้
ปี
ไปกินกูปี้ก็ไปซะไปทุกปีโลด สิเป็นหยัง
ปีหนึ่งมามีแต่หนึ่งในวันเกิด
แน่นะ
จัดรถเลยไอ้น้องมาก
เฮาก็บ่ได้ไปกินเบียร์ซุมื้อเด้โดนๆเทื่อหนึง
โดนแต่เนื้องไปสังสรรค์กัน
เออนะเฮากินคู่มื้อ
กินแต่ YouTube เฮากินเบียร์ก็กินแต่ YouTube เฮาบ่ได้ไปเที่ยวทางใด
เออ
กินแต่ YouTube อันบ้านไอ้ดอน
ง่ายดอนกินซุมื้อ
กินแต่อยู่บ้าน
กินกับมื้อละปองสองปอง
บ้านไร่ บ้านไร่บ้านนาเนาะพอนอนหลับเนาะ
อืม
กินพอนอนหลับ
ซื้อแก๊สหนึ่งอะ2-3มื้อพุ่นละ
อืม
ถ้าบ่นำใช้กันอาเรียรอจะ ซื้อแล้วเอามาอีกแก๊สหนึ่งแก๊สหนึ่ง
อืมเอ้ามื้ออื่นบ่สิไปนางบ่ดอนหรือจั่งใด
แม่น
แล้วเราสิกลับมามื้อใด กลับมา
มื้อ
มื้อฮื้อตอนแลงตอนเช้าบ่ตอนสาย
อืมประมาณนั้นแหละ
ไปจักโมงบ่
อืม ตามแต่สะดวกเนาะ
ไปตอนเว้น
8 โมงหวะเริ่มไป
ไปตอนเว้น
ไปตอนเว้นตอนสาย
ไปนำเด้อข้อย
ไปตำลัง
อืม
จักเพิ่นสิมาตอนจักโมง ต้องเบิ่ง
อืม
เพราะว่าต้องถ้าไปรับน้ำฝนเนาะ
ประมาณ โอ
สิมาแต่บ้านนั่นแหละ
้ อืม
บ่มีคนไปรับเด้
แม่นแล้ว
ยากนะไปตำลัง
เออ
สิ่งไปคราวเดียวใกล้ๆนี่
เขาเดียวเนาะ
ไป
จักลักวะแต่นี้ไปหา
40
40กว่าลัก
40ทางสะดวกติทางดีติ
หลัก40
ทางดีเบิด
ทางดีเบิดอืม
เหลือแต่ทางบ่ดี
โอ
แต่กี้ก็คือจังว่าใกล้อยู่เดี๋ยวนี้เริ่มเที่ยวดูแล้วก็คราวเดียวใกล้ๆ
้ อืม
ขี่คราวเดียวก็
เบิ่งทีมอันนั้นถาม
โอ้ฟอร์จูเนอร์เนี่ยเนาะ
บักเบ้ก่อนมัน
จะคันแน่เนาะ
เออเอาบ่เอาไหม
ถึกเลขมื้อแลงตัว
ในอนาคต สิเอาจั่งใดก็บ่ฮอดจักเทื่อ
เขาเอาตำหานใด
ฮะ
ใหญ่สี
แม่ใหญ่ซีนี่
หาแม่ใหญ่ซีคือเก่าหั้นแหละ นี่นี่บ่
โอ้ยซึ่ง
โอ้พุ่นเนาะ อ้อ ฝนตก บรรยากาศภูสะเลาครึ้มทีบ
พายุเข้าช่วงนี้
พายุเข้า
มาแต่หน้าไอดอลแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายคลิปหยังเลย
บรรยากาศมันชวนนอนเนาะ
อืม
มันฝนตกเลยบ่จักสิไป
มืดฝน
อืม
เลยบ่จักสิเฮ็ดหยังบ่จักสิไปไส
อ๋อ
ก็เลยว่าเออ ตีต่างพักผ่อน
เออ
เดี๋ยวกลับไปหน้าจังหาแนว
คอนเทนต์เนาะเฮ็ดคลิปลิ้น
เฮ็ดถ่ายคลิปใหม่ ก็ว่าคันค่ายรีสอร์ทเท่านี้ต้องได้เฮ็ดใหม่เลยแหละไอ้เพิ่ง
บ่ว่ามันสิหมุนล่ะ
ว่าคันฝนคันลมหลายก็บ่ยากแหล้วปลิว
เปียกเบิดแล้วบ่จักคันมันเปียกคันเฮ็ดห่านขึ้น
เออ
เฮ็ดห่านขึ้นน้อยนึงบ่เฮ็ดหลายเฮ็ดสูงจากพื้นขึ้น
เอ๊ะหันตำแม่ใหญ่ซี
ให้มันวิดอะนะ
หาเฮ็ดนั่นติว่าจะไปอยู่รวมกลุ่มกันซั่นหาเฮ็ดแบบ ซีรีส์รังสรรค์เออเป็นแบบ
เสียหลังฮะ
คลิปเรียวเลยก็ได้นะเฮ็ดตลกเฮฮาไปเลย
เพจมันบ่ได้เงินขี้คร้านอยู่เฮ็ด
อืมแนวนั้นแหละฮักบ่ทันได้บ่เดี๋ยวตัวไทยอะมักอยู่ไทย
มันบ่ได้นะ
บ่ได้ละ
มันยังบ่เปิดได้อยู่
ถ้ามันได้คือทางไทยมันก็พอเฮ็ดเนาะก็ม่วน
เนาะ เขาแล้วก็สิเอาเงินเฮาโลดเอ้ยเฮ็ดคลิปล้านหนึ่งก็บ่เห็นเงินซ้ำ คลิปแตกล้านยังบ่ได้เงินนะคันอยู่ไทยอั่นโอ้ส่ำสิเอาแหล้ว
อยู่ไทยเขาจะได้เบิ
สิ้นแล้วนะยอดวิว
ด
อืม
TikTok ก็ได้
ของเขาหน่อยหนึ่งก็เป็นเงิน
แม่น
ของเฮาล่ะเฮ็ดไปซื่อๆ
คิว คิวหมื่นคิววิวหนึ่งวิวหมื่นวิวแสนก็ได้เงินบัดเฮาวิวล้านยังบ่ได้เงิน คลิปอ้ายก็มีกันคลิปละสองวิวบ่ได้เงิน
บ่ได้
บ่เหลือบ้านเฮา ประมาณ เอ๊ะแม่ใหญ่ซีอีกแล้ว
จอดนอกนี่ก็ได้ที่นี่
เขากินอิ่มแล้วบ่จ๊ะ
จอดนี่ก็ได้ที่นี่
แต่แม่ใหญ่ซีอีกแล้ว
ได้ มันบ่ได้แล้วบ่เป็นหยังดอก
ไป ลองไปเก็บบรรยากาศนิดนึงต่อ แรงก็จะเป็นบาร์บีกว่า ฝนตกเลยพี่น้องเอ้ยปักเซ่เฮา
โอ้ คน
มากับฝนมากับฝน เจ้าของเพลงก็มา
เพลงมีลิขสิทธิ์ใด
บ้าน มีบ่ เจ้าของเพลงเคินเพลงมาหอดปั๊บเขาก็เปิดเพลงให้เลย
มาเพิ่มได้ยินเสียงแล้วเนาะ
ซอกคุณจืดวะ
พอมาฮอดก็ได้ยินมึงมาแต่ไสบักนี่เอ้า ก็กำลังว่าสิแนมเบิ่งไผเว้า
เออ
ถ้าหนึ่งคือขุนบ้าคือเคยได้ยินหมอคำนี้
น้องตีบบ่าวน้อย
เอายังไอ้
น้องอลิตา กินตามต่อมื้อนี้แกง่วงบ่าวสุก
ตำยังแซ่บ
ตำกุ้งสด
น้องอัน
สบายดีเด้อ
ก็สีครบทีมงานคืนนี้เนาะ มาแกง่วงแกง่วงเพิ่นว่า มาไล่เบี้ยออกก่อน บรรยากาศอาหารก็โอ้คนละหลายอีหลีพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่
โอ้ อ่านตามแม่ใหญ่ซี
ตำกุ้งสด ติ๊กบ่ ไม่ใช่กุ้งสด
โอ้ยได้ไม่ตู้เว้ย
เด้
กินยากนะ อ้าวก็คือปิดเพลง อ่าก็ปิด
ฮะ อิหยัง
จักความน้อย
เขาเห็นนี่
จักความจักความ
แล้วนี่บ่ แล้วนี่บ่
อยู่ผู้เดียวก็กิน ผมกินแต่ไข่ตัวขาวด้วย
แหละมันแหละ
กินได้ไหม
กินได้ไหม
กินแล้วไหม
กินเลยแม่เปลือกมันหั่นไข่หั่น โอ้
กินโลด
เฮ็ด
กินแล้วนะ
เฮ้ยผู้ใดกินอันนี้มันไหลนี่
กินยัง ไอ้จะกินได้งามมัน
กินบ่เสียว
มา
<laughs>
กินโลด
เว้าแน่ตุ้ยเว้าแน่ถ่ายคลิป คอยบอกหลายเทื่อแล้วคอยบอกให้เว้าว่ะ
เขาว่าบ่เคยเว้าบ่เคยผ่าเขาว่าบ่อยากฟังเสียงเขาว่าอยากเบิ่งคลิปอยากเบิ่งบรรยากาศคลิปเขาว่าก็เลยบ่เว้า <laughs> จากคอมเมนต์มา
แล้ว จับแล้วบ่ได้บอกที่
เออ
ด้วยความเป็นคนบ้านนอกคอกหน้าขึ้นมาอยู่เวียงจันทน์ได้ถึง 4-5 มื้อเมื่อวานนี้เองค่อยได้ไปลินตลาดเช้าเจอสาวคนหนึ่งเซ็กซี่ถึกใจ <laughs>
ใจ
เขาห้องเอาสำเนียงคือ
เอียงว่ะ ฟัง
มัน
เพราะว่าห้องเอาสำเนียงเขาแหล้วดีกว่าห้องสำเนียงเขานะ
ลุดหลาย ลุดหลายคำ
เสียเอาปักเช่ก็ได้นะนี่ต้องได้
เออ
เซ็กซี่ถึงใจ
ต้องซ่อม
ต้องอีกผมจน
ถึงใจ
เออ
มันได้ผม
แม่นแล้วให้มันชำนาญเลยนะจะสิเอาก็สิเอาปักเสเลย
ว่า สิต้องเอาพัก มันต้องใช้เวลาดนเพราะว่าเจ้าเพิ่นเว้าสำเนียงสวรรค์เด้เจ้าบ่ได้เว้าปากเซ
อืม
สำเนียงวันมีเอียที่
เออ
ทุกข่อยบัดเว้าสำเนียงจังซี่มันบัดง่ายเพราะว่าสำเนียงเฮาเว้าเองเด้
ฟังดู
มันหลุดบักหลายๆคำ บ่แม่นปากเซแล้ว
ด้วยความเป็นคนบ้านนอกคอกนาขึ้นมาอยู่เวียงจันทน์ได้ถึง 4-5 มื้อเมื่อวานนี้เองเขาได้ไปเล่นตลาดเช้าเจอสาวคนหนึ่งเซ็กซี่ถึกใจ
เวียงจันทน์
<laughs>
ด้วยความเป็นคนบ้านนอกคอกนาขึ้นมาอยู่เวียงจันทน์ได้ถึง 4-5 มื้อเมื่อวานนี้เองเขาได้ไปเล่นตลาดเช้าเจอสาวคนหนึ่ง
เห็นว่าตลกสิเอาตลกฮอดไสอีกเขาสิว่าอีก
หลายไปเลย
ด้วยความเป็นคนบ้านนอกคอกนาขึ้นมาอยู่เวียงจันทน์ได้ถึง
อืม
4-5 มื้อ
มาอยู่เวียงจันทน์
เขาฮู้แล้วว่าจะตลกจะสิเอาตลกฮอดไสอีก
มาอยู่เวียงจันทน์
เวียงจันทน์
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 มาอยู่เวียงจันทน์
เออ
เวียงจันทน์
บ่เป็นจันทน์ เวียงจันทน์
ยังจัน
จันจัน
จัน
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 เจ้ามันจะออก
มาอยู่เวียงจันทน์
ไปทางสวรรค์หนูเวียงจันทน์
สวรรค์ก็บ่เอาเลยนี่นะจะอ่านออกทางใดวะ
เวียงจันทน์
เออ
มันเอาแบบโหน่งๆไป
เอ๊ะ อัดเพลงใหม่
สำเนียงใต้ๆมันต้องแบบเวียงจันทน์
ห้องแบบศรีสะเกษไป
4-5 มื้อ
เสียงแคนๆนะแคนๆจะจุกเลยนะเสียงทางใต้
มาอีกวันหนึง
เสียงก็ตัดหมดแล้วจะแคนหมดแล้ว
ด้วยความเป็นคนบ้าน